มันเป็นยังไงเราก็ไม่ทราบ ความสัตย์ความจริง ที่เป็นของจริงของแท้ยังไงเราไม่ทราบหรอกลูก อย่างนั้นการที่เรียนมากมันจึงเป็นข้อกังขาดังที่พูดให้ฟัง การประพฤติปฏิบัติ อย่างเดียวนั้นนั่นแลทิฏฐิจะมีน้อยมากที่สุด ทิฏฐิในการ ที่ขวางอรรถขวางธรรม ที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ จะมีน้อยมากที่สุด การเรียนมาก ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งดีเลย หรือเป็นสิ่งที่ไม่ดี ถ้าใช้เป็นก็ดี ถ้าใช้ไม่เป็นก็ไม่ดี เหมือนกับพระองค์หนึ่ง ในสมัยพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ที่เรียนมากเป็นพระหูสูตร แต่ก็หลงในตำรับตำรา ไม่สามารถบรรลุ คุณธรรมวิเศษได้ แม้แต่โสดาบัน แต่ลาภสักการะเกิดขึ้นกับองค์ท่านมากที่สุด ก็เลยนำพาพ่อกับแม่ พี่สาวน้องสาวตกระกำลำบาก ด้วยการประมาทธรรมประมาทวินัย เวลาแตกตายแล้วก็พาวงศาคณาญาติลงมหาเวจีทั้งหมด ดังที่มีในตำราตำรา แต่ถ้าจะใช้เป็น ก็ เป็นลักษณะ ผู้ที่เลิศผู้ที่ประเสริฐ เอตทัคคะผู้เลิศดังที่พระเจ้าทรงยกย่องสรรเสริญเป็นผู้ที่สดับรับฟังมากเป็นผู้ที่ศึกษาหาความรู้มากเป็นพระหูสูตร พระองค์ยังยกย่องพระอานนท์ ยกย่อง พระราหุล พระราหุลนี้องค์ท่าน แต่ละวันแต่ละวันนี้กำ ทรายขึ้นสองกำมือ เรา จะ ศึกษาหาความรู้ได้กับเท่านี้เท่านี้ บางวันก็กำขึ้นกำมือหนึ่ง แล้วก็วันนี้เราจะศึกษาหาความรู้ เอาเท่านี้เท่านี้ พระพุทธเจ้ายังยกย่องสรรเสริญ พระราหุล ว่าเป็นผู้ที่เลิศ เป็น ผู้ประเสริฐ เป็นพระหูสูตรผู้ที่ชอบศึกษาหาความรู้ ผู้ที่มีกิเลสอยู่ก็ตาม แต่เมื่อเคารพในครูในบา ศึกษาหาความรู้ จะเป็นผลดี จะเป็นผลดีแบบไหนจะเป็นผลดี เพราะเชื่อในหลักคำสอน ของผู้เป็นครูผู้เป็นบา การศึกษาหาความรู้ ก็ศึกษาหาความรู้แล้วก็จดจำไว้จดจำไว้ไม่ได้เอา ที่ตัวเองศึกษาความรู้มาอวดอ้างครูบาอาจารย์ ลักษณะไหนก็ลักษณะที่บอกว่าโง่และอวดฉลาด ถ้าผู้นั้นศึกษาหาความรู้และเก็บกำไว้รักษาไว้ พึงใช้ให้เป็นประโยชน์ ของนั้นก็เป็นประโยชน์ แต่ถ้าใช้ไม่เป็นมันก็เป็นโทษ ดังที่หลวงปู่พูดให้ฟังถึงพระองค์นั้น ลงมหาเวจีนรกทั้งพ่อแม่ ทั้งน้องสาวพี่สาว ทั้งน้องชายพี่ชาย เพราะหลงและเลงในสติกำลังปัญญาของตัวเอง ก็เลยไม่ประพฤติปฏิบัติตน เป็นพระที่ดีเป็นสมณะที่ดี และทำลายธรรมทำลายวินัย เมื่อแตกตายก็เข้าสู่มหาเวจีนรกทันที นี่ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับนักประพฤติปฏิบัติธรรม ให้กับนัก ศึกษาหาความรู้ ว่าเราศึกษาหาความรู้นั้นเราเอามาใช้ประพฤติปฏิบัติ หรือเราศึกษาหาความรู้เพื่ออวดเพื่ออ้าง ถ้าเราศึกษาหาความรู้แล้วนำมาเพื่อปฏิบัติสาธุนั่นเลิศนั่นประเสริฐ เป็นพระหุสูตรเป็นผู้สดับมากเป็นผู้ศึกษามาก แต่ถ้าศึกษาหาความรู้แล้ว เอาไปอวดคนนั้นคนนี้ว่าตัวเองรู้มากเรียนมาก นั่นก็จะกลับกลายเป็นยาพิษทำลายพวกเธอทันที กลับกลายเป็นอสรพิษทำลายพวกเธอทันที ไม่สามารถที่จะนำพา สิ่งที่ได้ร่ำเรียนมาเข้าสู่ สถานะที่ดีได้ ลักษณะความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด พุทธศาสนาไม่ได้สอนอะไรมากเมื่อพระไตรปิฎกภายในเกิดแล้วก็จะนำพา พวกเราเข้าสู่คติที่ดี แม้เราไม่ได้เรียนอะไรไม่ได้รู้อะไรก็ตามขอให้เรารู้พุทโธธัมโมสังโฆ รู้เรื่องบุญรู้เรื่องบาป รู้เรื่องการปฏิบัติ คือศีล สมาธิปัญญา เรารู้แค่นั้น ศีล อากัปกิริยาผู้สง่างามทั้งภายในและภายนอกดังที่พูดให้ฟัง ศีลห้าก็ทราบ ศีลแปดก็ทราบศีล221ก็ทราบ ศีล10ก็ทราบ อากัปกิริยาก็ส่งผลทั้งภายในและภายนอก สมาธิใจตั้งมั่น จิตตั้งมั่นใจตั้งมั่นกายก็ตั้งมั่นด้วย คือต้องพร้อมด้วยอากัปกิริยาทั้งภายในภายนอก จึงสง่างามด้วยอากัปกิริยา สมาธิคือจิตใจตั้งมั่น ใจตั้งมั่น ตั้งมั่นเพื่อละบาปบำเพ็ญบุญ ตั้งมั่นเพื่อจะทำมรรคทำผล ให้เกิดในปัจจุบัน แม้ไม่สามารถบรรลุคุณวิเศษชั้นสูงก็ตามแต่เจตนามีอยู่ แน่ใจตายใจว่ามรรค เบื้องต้นหรืออริยบุคคลชั้นต้นต้องเกิดไม่สงสัย ถึงจะเกิดในช่วงขณะที่ ขณะจิตเดียวที่ร่างกายแตกสลายก็ตาม พระพุทธเจ้าก็ยังยกย่องสรรเสริญว่าเลิศประเสริฐที่สุดจนประมาณไม่ได้ นี่พูดถึง เราไม่ต้องเรียนมาก เราไม่ต้องรู้มากก็สามารถที่จะบรรลุคุณวิเศษได้ เพราะการสอนของพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาล ท่านไม่ได้สอนอะไรมากมาย เพราะ ปิฎกภายในของพระองค์มีเต็มแล้วจริง แต่พระองค์ไม่ได้ออกมา